เก็บกลับรีไซเคิล
เก็บกับรีไซเคิล
ชวนคุณมาวิ่งและรักสิ่งแวดล้อมไปกับเรา สุพรรณบุรี เมืองเหน่อมาราธอน กับโครงการเก็บกลับรีไซเคิลโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เราได้จัดเตรียมถังคัดแยกและเก็บกลับบรรจุภัณฑ์โดย ที บี อาร์ เพื่อทำการเก็บกลับขวดเพชรหลังจากการบริโภคแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ สองพันหกร้อยสิบสาม ขวด สามสิบเก้า กิโลกรัม สู่ผ้าห่มผืนเขียวรักโลก หกสิบแปด ผืน
เราก็อยากจะกระตุ้นนะครับให้มีการออกกำลังกายนะครับ การรักษาสุขภาพ แล้วก็นึกถึงการดูแลสุขภาพ สุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่มีสิ่งสวยงามเยอะนะครับ เราก็อยากให้เป็นจุดหนึ่งที่จะดึงการท่องเที่ยวเข้ามา และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายเนี่ยอยากสร้างจิตสำนึกในการที่จะเก็บกับรีไซเคิลนะครับ ที่จะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ความยั่งยืนต่อไปด้วยนะครับ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา